โอเค เดี๋ยวนี้จะมาสอนออกกำลังกายท่า Squat นะครับ ท่า Squat ก็จะเป็นการออกกำลังกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อต้นขาและกล้ามเนื้อก้นนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อพวกนี้เป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ในร่างกาย ถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อพวกนี้แข็งแรงนะครับ มันจะเป็นการกระตุ้นระบบเผาผลาญเรา ให้เราเผาผลาญได้เยอะขึ้น ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถลดไขมันได้ดีมากขึ้นนะครับ มีประสิทธิภาพในการลดไขมันได้มากขึ้น ถ้าเรามีกล้ามเนื้อกลุ่มพวกนี้แข็งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยก็คือเริ่มแรกเนี่ยเรายืนขากว้างประมาณหัวไหล่เราอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นท่า Squat พื้นฐานนะครับ ยืนอย่างนี้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวดูด้านข้างนะ เวลาที่เรา Squat เนี่ยเราจะย่อขาลงไป ให้เริ่มต้นจากการดันก้นไปข้างหลังก่อนนะครับ ดูสะโพกนะ อันนี้คือหลังค่อมอยู่ทำให้เป็นหลังตรงก่อน แล้วดันก้นไปข้างหลัง ดันก้นไปข้างหลังแล้วก็ย่อลง ย่อลงอย่างนี้ ให้ประมาณขาขาขนานขนานกับพื้นแล้วก็ยืนขึ้นมา ขึ้นมาปุ๊บเกร็งก้น เกร็งก้นเนี่ยเราจะบิดสะโพกเข้ามานิดนึงเพื่อขมิบก้น แล้วก็ย่อลงไปใหม่ ขึ้นมาขมิบก้น ย่อ ขึ้นมาขมิบก้น ย่อลง อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ นี่คือท่า Squat โอเค เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะครับ ท่านี้ก็จะทำให้เราลดไขมันได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ บวกกับการไปออกกำลังกายอย่างอื่นเนี่ย การทำท่านี้เราไปออกกำลังกายอย่างอื่นด้วยเนี่ย จะเป็นการทำให้การออกกำลังกายแบบอื่นนะสามารถเผาผลาญพลังงานได้มากขึ้น เพราะว่าเรามีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงครับ โอเค วันนี้สวัสดีครับ